อันนี้เป็นข่าวสั้นนะคะ ก็คือก่อนหน้านี้สักประมาณ สาม วันที่ผ่านมา ทุกคนคงจะเห็นนะ นี่คือโรงพยาบาลกรุงเทพ มีคนเขาเอามาปล่อย อันนี้เป็นเบนซ์ เอ่อ เขาเรียกอะไรนะ Bentley นะคะ Bentley เขาบอกว่า คืนก่อนเนี่ยในหลวงแล้วก็พระราชินีเนี่ยเสด็จไปที่โรงพยาบาลกรุงเทพ เป็นการส่วนพระองค์ แล้วก็น่าจะเป็นห่วงมากๆเลย หากมีโรคอะไรเนี่ยก็ขอให้แถลงออกมา ให้ประชาชนได้รับทราบ นะ แล้วก็จากใน แคปชั่นเนี่ยก็จะบอกว่าวันนี้เนี่ยเจอสมเด็จพระวชิระ เกล้าเจ้าอยู่หัว แล้วก็สมเด็จพระราชินีสุทิดา ทรง Bentley นะคะ แล้วก็มีรถนำขบวน มาที่โรงพยาบาลกรุงเทพด้วยณเวลา สองทุ่มโดยประมาณท่านมาทำอะไรครับ สิ่งนี้คืออะไรเอ่ย สิ่งนี้ที่เราต้องการจะพูดก็คือ คุณจะบอกว่าไม่มีขบวนเสด็จ อ่า ไม่มีขบวนเสด็จมันเป็นไปไม่ได้ นี่ก็คือถามนิดนึงว่านี่คือการ การเสด็จแบบส่วนพระองค์หรือเปล่า ก็ส่วนพระองค์เพราะว่า ท่านไปหาหมอ ถูกไหม จริงไหมเอ่ย ก็เป็นการส่วนพระองค์แต่ว่าก็มีขบวนเสด็จ เพราะฉะนั้นคือ ก็ควรที่จะยอมรับออกมาตรงๆว่ามีขบวนเสด็จไง แต่ว่าเวลาคุณให้ข่าวเนี่ยคือคุณบอกว่าไม่มีขบวนเสด็จ แต่จริงๆแล้วเรื่องนี้เราก็เคยถกเถียงกันมานานแล้วเนอะ เพราะว่า เอ่อ ทางอาจารย์สมศักดิ์ก็เคยพูดอะเนอะว่า เหมือนทางการหรือว่าสำนักพระราชวังหรือว่าทางกษัตริย์วชิรา เอ้ยไม่ใช่สิ ทางกษัตริย์ภูมิพลเนี่ยพยายามจะพูดไงว่า เขาเนี่ยจะไม่ให้มีการ เดือดร้อนราษฎรก็คือจะพยายามไม่ให้มีขบวนเสด็จ สำหรับการไปไหนมาไหนแบบส่วนพระองค์ไม่ได้เกี่ยวกับเรื่องการงานอะไรเงี้ย แต่มันไม่เป็นผลไง เพราะว่าสุดท้ายแล้วเนี่ยข้าราชการก็อาจจะสรน ปิดแทนหรืออะไรประมาณนี้ แต่ว่า เรามองกันแบบ ชัดเจนได้เลยอ่ะ คือจริงๆอ่ะตัวคุณก็ย่อมจะรู้อยู่แล้วว่ามันมีขบวนเสด็จหรือไม่มี เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าคุณคิดว่ามันขัดต่อคำพูด หรือว่าสิ่งที่กษัตริย์ภูมิพลเคยพูดเอาไว้ หรือคิดว่าราษฎรจะเดือดร้อน หรือว่าอยากจะทำให้มันเข้ารูปเข้ารอย คุณก็สามารถสั่งได้ ถูกไหม ว่าไม่ให้มีการปิดขบวนเสด็จ แต่ว่าสิ่งที่คุณ คุณชอบแล้วคุณยังยึดถือต่อไปก็คือคุณก็ชอบไงในการที่ ที่ปิดถนนน่ะ เพราะฉะนั้นมัน มันแล้วยังไงอ่ะ แล้วการที่กลุ่มทะลุวังเขาไปทำโพลว่าไอ้ขบวนเสด็จเนี่ยมันทำให้ประชาชนเดือดร้อนหรือเปล่า แต่กลับกลายเป็นว่าทะลุวังโดนจับ เอาถ้าอย่างนั้นมันก็ไม่แฟร์สิ แสดงว่าคุณก็ไม่ยอมรับความคิดเห็นนะ ถูกไหม เวลา เวลาที่ มีการวิพากษ์วิจารณ์ แล้ว แล้วในสิ่งที่วิพากษ์วิจารณ์ก็คือคุณทำจริงๆไง เออ มันน่าแปลกนะ หลายๆคนยังมาเถียงข้างๆครูๆบอกว่า ในต่างประเทศเนี่ยเขาก็มีขบวนเสด็จอันนี้เราเข้าใจค่ะเราเข้าใจแต่เขาไม่ได้มีแบบพร่ำเพรื่อนะเพราะว่าเขาไม่ได้ไปไหนมาไหนกันอย่างเสรีแบบแบบอย่างในประเทศไทยเราแล้วถึงได้บอกไงว่าในต่างประเทศอะเขาอยู่กันแบบเจียมเนื้อเจียมตัว นะอย่างเห็นไหมคะคุณคุณก็เคยเห็นภาพควีนที่ควีนเขาก็นั่งนั่งนั่งรถไฟฟ้าปกติอะนั่งซับเวย์บ้างนั่งอะไรอย่างเงี้ยก็คือเขา เขาก็กลัวกลัวประชาชนเนี่ยจะวิพากษ์วิจารณ์เขาก็เลยต้องประหยัด แล้วถามนิดนึงว่าในบริบทในประเทศไทยมันเป็นแบบนั้นไหมมันก็ไม่ใช่ไง ถูกไหมแต่ว่าคุณก็ยังพยายามที่จะดันทุรัง อธิบายในลักษณะเดิมว่า ท่านก็มีมีมีสิทธิ์ที่จะปิด ขบวนเสด็จคือถามว่ามีสิทธิ์ไหมมันก็คงมีสิทธิ์แหละเหมือนที่มีได้พูดไงว่า มันก็ต้องเปิดหน้าออกมาเลยไงว่าใช่เราเราใช้ขบวนเสด็จแต่ว่าตลอดเวลาที่ทางการให้ข่าวมาเนี่ยคือทางการก็จะบอกไงว่า รัชกาลที่เก้าเนี่ยเคยพูดเอาไว้ว่า ห้ามปิดขบวนเสด็จ เพราะฉะนั้นแล้วไหนล่ะประชาชนไม่เห็นเดือดร้อนเลยเพราะเราไม่เคยปิดขบวนเสด็จ แต่ว่านะหน้างานจริงๆมันไม่ใช่ เห็นไหมคะว่านี่นี่มันคือความย้อนแย้งมันก็เลยทำให้ประชาชนวิพากษ์วิจารณ์ไง แล้วพอประชาชนทำโพลประชาชนวิพากษ์วิจารณ์คุณก็ไปจับเขา มันก็เลยกลายเป็นความย้อนแย้งหรือว่าความไม่ยอมรับความจริง ซึ่งมี่ได้ได้พูดอธิบายไปแล้วไงว่าถ้าคุณเปิดหน้าออกมาเลยก็ได้ว่าเออเนี่ยทำไมอ่ะก็ฉันเป็นกษัตริย์อ่ะ ฉันสามารถที่จะใช้ขบวนเสด็จได้เอออะไรเงี้ยก็พูดออกมาเลย เพราะว่ามันเหมือนว่าปัจจุบันนี้คุณก็ทำแบบนี้อยู่แล้วแต่เราอยากให้ เหมือนประชาชนอยากให้คุณโปร่งใสไงถูกไหม ก็พูดออกมาเลยว่าคุณคุณก็มีขบวนเสด็จแต่ว่าเนี่ยคือล่าสุดเนี่ยก็มีการให้ข่าวด้วยซ้ำว่า เหมือนเหมือนจะ ถ้าเสด็จโดยเป็นการส่วนพระองค์จะไม่ใช้ขบวนเสด็จแต่มันไม่จริงไงเพราะเห็นไหมคะว่าการเดินทางของเอ่อฟ้าที่บางกรไปเที่ยวหรือว่าหญิงสิริวรรณวรีไปเที่ยว กับเพื่อนก็ก็ปิดปิดขบวนเสด็จปิดหมดเลยทั้งน่านฟ้าทั้งพื้นดินทั้งในทะเลก็ปิดนะ ก็คือให้เรือเนี่ยหยุด เรือสัญจรไปมาเรือข้ามฟากเรือนู่นเรือนี่หยุดหยุดหมดทุกอย่าง ถ้าเขาเสด็จอะไรอย่างเงี้ยมันมันก็ต้องให้แล่นผ่านไปก่อน ก็นี่แหละคือเรื่องจริงเราเราถึงได้พูดไงว่า สุดท้ายแล้วเนี่ยขบวนเสด็จมันก็ยังมีอยู่เหมือนเดิม แล้วก็โอเค สาเหตุนะคะที่เราให้โฟกัสที่ Bentley เนี่ยเพราะอะไร ย้อนกลับไปใหม่ อ่า Bentley เนี่ยคุณรู้ไหมคะว่าคันเท่าไหร่หลายสิบล้านนะ อืมเพราะฉะนั้นเนี่ยมันย้อนแย้งกับสิ่งภาพที่คุณฉายออกมาว่า พอหลังจากภาพ Bentley ที่ปรากฏออกมาเนี่ยคุณก็ปล่อยภาพนี้ออกมา ภาพนี้นะคะก็คือภาพที่ ในหลวงรัชกาลที่เก้าเป็นคนขับ แล้วก็พระเทพนั่งข้างหลัง แล้วก็ ในหลวงวชิราลงกรณ์เนี่ยนั่งทางด้านฝั่งคนนั่ง แล้วก็เนี่ยคือพยายามสร้างภาพว่าไปกันแบบรถเก่าๆ รถโตโยต้าเอ่ย แล้วก็เนี่ยรวมกันไปแบบนั่งรถเก่าๆ มีความพอเพียงอะไรเงี้ย แต่ว่า สิ่งที่มันเกิดขึ้นจริงไม่ใช่ไง เพราะว่าหลายๆครั้งเราก็เคยรายงานไปแล้วเนอะว่า รถในวังเนี่ยรถของทาง รถพระที่นั่งเนี่ยก็เป็นรถแบบรถนอกหมดเลยอะ รถ Bentley หรือว่าจะเป็นรถรุ่นเก่าๆรุ่นคลาสสิกที่ทาง ในหลวงรัชกาลที่เก้าสะสม หรือแม้กระทั่งปัจจุบันนี้ในหลวงรัชกาลที่สิบเนี่ยเขาก็สะสม มีรถแบบว่ารถนอกที่คันหนึ่งแบบหลายแบบหลายสิบล้านบาทเลยอะมากกว่าสิบล้านล่อไปถึงกี่แปดสิบล้านเจ็ดสิบล้านคือมีอ่ะ มีหลายรุ่นเลย แล้วเราถามนิดนึงว่ามันพอเพียงตรงไหน นี่แหละคือสิ่งที่คนเขาถามกันไงว่า มัน ไอสิ่งที่คุณบอกว่าพอเพียงคือเวลาคุณโฆษณาหรือเวลามีสารคดีเวลาที่มี บทความอะไรเงี้ยคุณก็จะบอกไงว่าเนี่ยแหละคือรถของในหลวงในหลวงเนี่ยประหยัด ในหลวงเนี่ยขับรถโตโยต้าเก่าๆแล้วคุณก็เอามา repeat repeat อยู่ตลอดเวลาเลยนะเวลาคุณมีสารคดีอะ แต่สิ่งที่มันเกิดขึ้นจริงๆเวลาที่คุณใช้จริงๆมันไม่ใช่ไง โอ้ถ้าเกิดใครไม่ทราบเนี่ยคุณไปคีย์หาดูได้เลย Google มีคุณไปลองหาดูว่า Bentley คันละเท่าไหร่ มันไม่ใช่มาตรฐานแบบเบนซ์หรือว่า Mercedes ธรรมดานะคันแบบสมมตินะคะเจ้าสัวเขาขับอะเออคันเท่าไหร่อะสามล้านห้าล้าน มันไม่ใช่ไง แต่มันเป็นหลักแบบสิบสิบล้านอะคุณไปดูแล้วกันว่าราคามันเท่าไหร่ เราถึงได้บอกว่าเราไม่ได้ปรักปรำแต่ว่าเห็นไหมคะว่าล่าสุดที่เขาขับมาโรงพยาบาลเนี่ยก็เป็น Bentley มันเป็นโตโยต้าเหมือนที่คุณได้ได้คุยหรือได้พูดไว้หรือเปล่าล่ะมันก็ไม่ใช่ นะคะนี่นี่ก็คือสิ่งที่ เป็นความจริงเราถึงได้บอกว่าสรุปแล้วรถของพ่อเนี่ยต้องพอเพียงเปล่า เพราะว่าเราเคยพูดไปแล้วเนอะว่า ภาพพจน์ของทางกษัตริย์ภูมิพลเนี่ยก็คือจะใส่รองเท้าคู่เดียวคู่เดียวตลอดนะที่เขาโฆษณาเขาบอกว่า ในหลวงภูมิพลเนี่ยใส่รองเท้าคู่เดียวใส่จนกระทั่งพื้นรองเท้ามันหลุดออกมาเลยอะ เย็บแล้วเย็บอีกอะ เออคุณเชื่อหรือเปล่า ยาสีฟันรีดแล้วรีดอีก ดินสอใช้แล้วใช้อีกใช้จนกุดกุดหมดเลยกุดจนแทบจะจับไม่ได้ คุณเชื่อหรือไม่ รถเนี่ยใช้เก่าๆไม่เคยเปลี่ยนเลยเฮ้ยแต่มันไม่ใช่อ่ะเวลาคุณเปิดวังมา รถสารพัดเลยรถนอกทั้งนั้นเลยอ่ะไม่มีนะไอ้ประเภทที่ว่า ขับ อ่าเมดิอ่าเมซิเดสเบนซ์ธรรมดาเล็กซัสอะไรไม่มีนะคือมีแต่รถนอกหมดเลยรถนำเข้า อืม เนี่ยแล้วแล้วจริงๆแล้วมี่ก็จะอ่านเกี่ยวกับเรื่องรถอ่าของเขาอ่ะนะในตำนานแต่ว่าโอเคคลิปนี้มันยาวเกินไปแล้วเราก็ขอยกยอดไปกันละกันแต่ว่าคลิปนี้มีต้องการนำเสนอทุกคนได้เห็นไงว่า เนี่ยแหละคือไอ้ภาพที่ โฆษณาหรือว่าทำสารคดีเนี่ยอีกเรื่องหนึ่งภาพที่เราเห็นแล้วน้ำหูน้ำตาไหลในโรงภาพยนตร์อีกเรื่องหนึ่ง แต่จริงๆแล้วคือมันไม่ใช่ไง เหมือนล่าสุดเนี่ยที่มี งานวันก่อนนะจำได้ใช่ไหมคะเมื่อ วันก่อนที่เขาเอารถสีเขียวมาขับอ่ะ คันนั้นก็สวยมากนะสวยมากรถคลาสสิกเลยก็คือเป็นรถที่ในหลวงวชิราลงกรณ์ก็สะสม ก็นั่นแหละรถพวกนี้คือมีราคาสูงมากเลยนะรถรุ่นเก่า รถนอกรถคลาสสิกอะไรพวกนี้คือเป็นเป็นรถโบราณอ่ะ อืม เออก็อ่าถามว่า อ่าแล้วยังไงแล้วแล้วท่านจะต้องใช้ของถูกๆไหมไม่ใช่ ตลอดเวลามีอธิบายโดยหลักการเดียวกันเลยค่ะที่มีบอกแล้วว่าได้ใช่ อย่างองค์ทีปังกรจะใส่รองเท้าคู่ละสามหมื่นห้าหมื่น จะใช้กระเป๋าใช้หมวกใบละเป็นแสน อ่าทูลกระหม่อมจะใช้ใบเป็นแสนใช้ได้ค่ะไม่ว่า เราถึงได้บอกไงเขาเป็นเจ้าเขามีสิทธิ์มีสิทธิ์จะทำ แต่ถ้าคุณทำแล้วคุณควรที่จะยอมรับจริงๆไงถูกไหมคุณก็ยอมรับไปเลยว่าไม่ได้พอเพียงเราเราเราร่ำรวยเราใช้อย่างเต็มที่ แต่มันไม่ใช่ไง ถูกไหมเวลาคุณโฆษณาคุณบอกว่าพอเพียง พอเพียงพอเพียงแต่ว่าสิ่งที่เราเห็นคือมันไม่ใช่ไง มันสวนทางกันหมดเลย อย่างสามัญชนนี่ก็ใช่บอกว่าตัวเองเป็นสามัญชนทิพย์แต่มีขบวนเสด็จ แล้วมันสามัญชนตรงไหนเนี่ย แต่ก็ดีนะก็ยังดีตรงที่ว่า ทูลกระหม่อมเขาไม่เขาไม่มาไงก็คือทูลกระหม่อมเนี่ยโดนด่าโดนวิจารณ์เขาก็ไม่ว่า มีคนไปส่งข่าวเขาเขายังบอกเลยบอกเขาเขาไม่คิดมาก ก็คือคล้ายๆว่าเขารู้ตัวไงว่าในสิ่งที่เขาทำเออมันก็จริงหรือเปล่าเขาบอกเขาลาออกเป็นตอนนี้ก็เป็นสามัญชน แต่ทุกอย่างเขาก็ยังใช้งบประมาณของวังอยู่ เพราะฉะนั้นเวลาที่มีคนด่าเขาก็ไม่กล้าหือไง ถูกไหม เพราะมีคนตอนนั้นปูเข็มอ่ะผู้กองปูเข็มไปด่าเขาหยาบๆคล้ายๆ มีคนบอกว่าทูลกระหม่อมเนี่ยมีคนด่าเขาบอกอ๋อเขาไม่คิดมากแล้วแต่ใครจะทำอะไรก็ปล่อยเขา เพราะเขาก็อาจจะรู้ไงว่าเออหนึ่งหนึ่งสองมันไม่ได้ครอบคลุมไปถึงเขาด้วยเอออะไรเงี้ยเขาก็ไม่อยากให้ ประชาชนด่าเขาก็เขาก็เลยแบบคล้ายๆเหมือนแบบเป็นบทนางเอกอะไรประมาณเนี้ยว่าอืม ปล่อยเขาเถอะเอออะไรเงี้ยมันก็เลยทำให้หลายๆคนก็ไปด่า อ่าผู้กองปูเข็มอะไรตอนนั้นที่เขามาใช้คำหยาบคายกับทูลกระหม่อม อืมก็เนี่ยแหละคือสิ่งที่เห็นไหมคะว่ามันมันค่อนข้างที่จะย้อนแย้ง อืม นะก็ฝากให้ทุกคนได้คิดนะคะว่าอันนี้แหละคือในประเด็นที่บอกว่ารถของพ่อ ต้องพอเพียงใช่หรือไม่ หรือว่า ทุกสิ่งทุกอย่างของพ่อเนี่ยมันต้องดูแบบ เศรษฐกิจพอเพียงอะ ถูกไหมเราถึงได้ตั้งคำถามว่าจริงหรือ ครอบครัวนี้พอเพียงจริงหรืออ้าวแล้วที่มันมีข่าวมาว่าร่ำรวยที่สุดล่ะ แม้กระทั่งสุลต่านของดูไบ ของอะไรหลายๆประเทศนี่ยังต้องพ่ายเลย สรุปแล้วใครร่ำรวยกันแน่ใครพอเพียงกันแน่ อืมก็ฝากไว้นะคะก็ลองพิจารณาดูว่าเออมันจริงเท็จแค่ไหน นะคะ